สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงภาพ background ขาวกันนะครับ แล้วก็การใส่ clipping path เข้าไปในภาพนะครับ สำหรับใน port ของผมเองนะครับ ก็จะมีภาพ background ขาวเนี่ย หรือภาพที่แถม clipping path เนี่ยอยู่จำนวนหนึ่ง ถือว่าก็ทำเงินได้ จำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ภาพ background ขาวเนี่ยนะครับ ก็หลักๆของผมแล้วผมจะทำอยู่ สองประเภทนะครับ อย่างแรกก็คือการเซตถ่ายในสตูดิโอก็คือมีไฟมีการจัดวางแล้วก็ถ่ายมานะครับ ซึ่งมันก็ไม่ขาวซะเลยนะครับ เราก็ต้องมาผ่านกระบวนการ Photoshop เพื่อให้ background ขาวนะครับ ซึ่ง ในการที่จะดูว่าขาวหรือไม่ขาวผมก็จะมีวิธีง่ายๆก็คือ อ่าเอาภาพ สีขาวเราเนี่ยแปะดูนะครับ เอาทำทำสีขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปะดูกับภาพว่า background ของเราขาวไหมนะครับ เพราะว่าเวลาเข้าไปอยู่บน port เนี่ยมันจะมีความแตกต่างระหว่างภาพที่ขาวจริงกับไม่ขาวนะครับ มันจะต่างกันนะครับ การเอาไปใช้งานก็ต่างกันด้วย ถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานก็จะรู้สึกว่าถ้าไม่ขาวจริงมันจะ มันจะใช้งานยากกับการบนบนแผ่นสีขาวหรือแผ่นกระดาษพวกนี้มันจะใช้งานยาก แล้วมันดูไม่ smooth นะครับ อาจจะดูขัดขัดนิดนึง และอีกประเภทหนึ่งก็คือ ไม่ได้เซตถ่าย เป็นภาพที่ ไปเจอระหว่าง ท่องเที่ยวไปเจอระหว่างการที่ถือกล้องไปด้วยนะไม่ว่าจะไปไหนก็ตามไปเที่ยวสวนสัตว์หรือไปอะไรเงี้ยเราไปเจอสัตว์หรือว่าไปเจอ สิ่งของที่มันน่าสนใจนะครับ แล้วก็มันสามารถถ่ายขายได้ไม่ผิดกฎอะไรทั้งสิ้นนะครับ เจ้าของสิ่งของให้ถ่ายอะไรเงี้ยครับ เราก็ไม่ได้เตรียม ข้าวของไปสำหรับที่จะไปถ่าย เราก็ถ่ายมาแล้วก็ผ่านกระบวนการ Photoshop ผ่านการ die-cut แล้วยิ่งทุกวันนี้นะครับ การ die-cut ของ Photoshop เนี่ยยิ่งเวอร์ชันใหม่ๆ ก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ยิ่งเหมาะกับการที่จะทำฉากหลังสีขาว เช่นภาพของผมมันจะมีอยู่ภาพหนึ่งเป็นภาพหมูนะครับอ่าอันนี้เป็นภาพที่แคปมาจากหน้าจอของโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็อาจจะแตกๆนิดนึง แต่ว่าก็ยังน่าจะพอเห็นรายละเอียดกัน ภาพนี้เป็นภาพที่ สร้าง รายได้ค่อนข้างเยอะนะครับ หมูตัวเดียวนี่ตอนนี้รายได้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักราวๆห้าหกหมื่น ประมาณหก หกหมื่นกว่าบาทได้ไหม สามสิบ สามสอง ประมาณนั้นนะครับ ประมาณหกเจ็ดหมื่น ก็คือเป็นอันนี้เป็นหมูที่อยู่ที่ฟาร์มที่บ้านนะ บ้านเมื่อก่อนบ้านผมทำเกี่ยวกับ เพาะลูกหมูขายนะครับ ก็เลยจับมาถ่าย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาหมูมาถ่ายนิ่งๆ แล้วก็เซตฉากขาวขึ้นมาแล้วใช้ไฟสตูอะไรอย่างเงี้ย มันยากมาก อันนี้ก็คือ หาบริเวณพื้นพื้นบ้านที่มัน ขาวนิดนึงสว่างนิดนึงว่างั้นเถอะแล้วก็ถ่ายมา ถ่ายได้ก็รัวไปหลายช็อตนะครับได้มุมนี้ขึ้นมาก็ เอามาผ่านกระบวนการ die-cut ใน Photoshop แล้วก็แถม Clipping Path นะครับนี่คือหัวใจเลย ภาพลักษณะแบบเราเนี่ยน่าจะมีเยอะนะครับมีมีจำนวนเยอะอยู่ใน port ของหลายๆที่ แต่เราจะสร้างให้มันโดดเด่นขึ้นมายังไงการแถม Clipping Path แล้วลูกค้าเอามาเปิดใช้งานได้ง่ายๆเนี่ยก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ทำให้รูปของเราเนี่ยมีเสน่ห์ขึ้นมารูปหมูเนี่ยอยู่ใน port ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่การแถม Clipping Path เข้าไปเนี่ยคือหนึ่งวิธีการที่ สร้าง จุดน่าสนใจให้กับรูปและช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้เร็วขึ้นในการที่จะเลือกรูปของเรานะครับ สำหรับภาพที่ไปเที่ยวถ่ายรูปสัตว์ตามสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ง่ายที่จะเอาช้างเอาแรดเอา วัว มาถ่ายฉากขาว อันนั้นก็เป็นการ ทำ die-cut ซึ่งมันจะมีหลักสูตร die-cut อยู่ในบทเรียนของผมนะครับก็ลอง หาวิธีที่สามารถ die-cut ได้ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Pen Tool การใช้ เอ ไอ ในการทำ die-cut คือถ้าภาพไหนมันเหมาะกับอันไหนก็ไปปรับใช้แล้วก็เทสีขาวไปเพื่อเป็น background ลูกค้าก็เอาไปใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับบางครั้งเนี่ยเรา ถ่ายภาพมา ผมก็จะส่งเป็น ภาพ background ขาวหนึ่งแล้วพอเราทำภาพ background ขาวเราจะมีไฟล์ แล้วก็ save ไฟล์เป็น Photoshop เอาไว้แล้วก็เอาไปทำเป็น Silhouette ได้อีกนะครับเป็นการต่อยอดของภาพไม่ต้องทำ ทำใหม่นะครับสามารถที่จะ die-cut เอาไว้ครั้งเดียวแล้วก็ใช้งานได้หลายครั้งก็ส่งไปในหลายๆเนื้อหาก็จะได้เพิ่มเนื้อหาขึ้นไปน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มยอดขายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะง่ายๆเท่านี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวมีสาระดีๆผมก็จะมา แนะนำอีกเช่นเคยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ